อ้าวไหนตอนแรกคุณลุงบอกว่าลิซานโดรมาร์ติเนซเนี่ยเตี้ยตัวเล็กเล่นฟุตบอลอังกฤษไม่ได้หรอก ทำไมวันนี้ออกมายอมรับว่าคิดผิดซะแล้วล่ะครับคุณลุง ก็เรื่องราวมันเกิดขึ้นตอนลิซานโดรมาร์ติเนซย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกช่วงแรกๆมันมีความสงสัยและมันก็กลายเป็นคำถามจากอดีตนักเตะอย่างแกรมซูเนตและก็เจมี่คาราเกอร์เกี่ยวกับความสูงรวมไปถึงขนาดตัวของเขาว่าจะเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กในฟุตบอลอังกฤษได้หรือเปล่าขี้สงสัย โดยทางฝั่งของเจมี่คาราเกอร์เนี่ยได้ออกมายอมรับว่าเขาคิดผิดแต่ทางแกมซูเนตเนี่ยกลับหายเงียบเข้ากลีบเมฆไปเลยจนผลงานในสนามของลิซานโดรมาร์ติเนซได้ตอบทุกข้อสงสัยอย่างเรียบร้อยซึ่งล่าสุดแกมซูเนตก็ต้องออกมายอมรับเช่นกันว่าคิดผิดที่ไปกังขาไปตั้งคำถามกับลิซานโดรมาร์ติเนซตอนย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หวานเลยนะลุงโดยแกมซูเนตได้พูดผ่านทางเมลสปอร์ตว่าผมคิดว่ามาร์ติเนซเป็นหนึ่งในนักเตะประเภทที่จะสร้างความรำคาญให้กับคุณแบบสุดๆเลยถ้าต้องเจอกับเขา เขาคึกสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะเขาคือคนที่สามารถทะเลาะกับเงาตัวเองในกระจกที่บ้านได้ ชัดเจนผมเคยคิดว่าเขาจะโดนเล่นงานตอนย้ายมายูไนเต็ดเพราะด้วยขนาดตัวและความเร็วที่ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ซึ่งผมต้องยอมรับว่าผมคิดผิดคุณจะเห็นได้เลยเขาพร้อมทะเลาะกับทุกคนในสนามผมชอบที่ได้เห็นแบบนั้นซึ่งคาเซมิโร่ก็เป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกัน โอเคนะครับคุณลุงโดยที่ตัวของลิซานโดรมาร์ติเนซเองก็เคยตอบคำถามเกี่ยวกับประเด็นนี้เอาไว้ว่ามันไม่ใช่ปัญหาของผม ผมมีความสุขดีและแฟนบอลยูไนเต็ดก็แฮปปี้กับผมซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุด ตึงจัด ตอนแรกเนี่ยผมนี่ใจหายเลยคิดว่าคุณลุงจะเงียบไม่ออกมาพูดอะไรซะแล้ว สรุปสุดท้ายเมื่อผลงานในสนามมันดีก็ต้องออกมายอมรับอะเนาะคุณลุงเนาะดีครับเป็นบทเรียนนะครับว่ารอให้เขาเล่นอีกสักนิดนึงถ้าฟอร์มไม่ดีคอยวิจารณ์ก็ไม่เป็นไรครับคุณลุงครับ <laughs> ฝากด้วยนะลิซันโดวันนี้เจอหงแดงสักหนึ่งดอกไหมมงลูกเตะมุมเข้าไปเตี้ยๆแบบนี้ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดติดตามให้ด้วยกดหัวใจให้ด้วยเด็กผีคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มานะจ๊ะขอบคุณครับคุณลุง